สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang chanal นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาแบ่งปันนะคะ สูตรสามตัวตรงโต๊ดนะคะของห้องเย็ดลอตโตห้านาทีนะคะ แต่ว่าสูตรนี้นะคะใช้ได้ทุกห้องทุกเว็บนะคะที่แอดยกมาก็จะเป็นห้องลอตโตห้านาทีเย็ดลอตโตนะคะเป็นเย็ดลอตโตห้านาที สูตรทุกสูตรเป็นแค่แนวทางนะคะแล้วแต่ที่สมาชิกจะตามหรือว่าไม่ตามก็ได้หรือว่าเอาไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นก็ได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ สูตรนะคะแอดก็จะใช้เลขคูณกันบวกกันเหมือนเดิมนะคะ ก็อย่าลืม test สูตรดูก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะลงมือแทงนะคะหรือว่าเรา test ย้อนหลังไปอันนี้เป็นสูตรล่านะคะล่าสิบรอบ ล่าสิบงวดนะคะ ต้นทุนก็จะน้อยมากเลยนะคะไม่ไม่ถึง อ่าหนึ่งร้อยนะคะประมาณหกสิบกว่าบาทหรือห้าสิบกว่าบาทประมาณนี้นะคะต่อรอบ ถ้าใครชอบล่านะคะรอบละหนึ่งบาทแบบนี้ อ่าเราก็ลงทุนไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ แอดจะใช้สามตัวบนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ อ่า ที่แอดบอกแจ้งไปนะคะสำหรับสมาชิกนะคะ บาง บางคลิปแอดจะ แอดจะลงให้แค่สมาชิกเท่านั้นนะคะ สมาชิกที่สมัครสมาชิกหน้าช่องนะคะจะเป็น สมัครสมาชิกขอบคุณอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับการในกดลงคลิปของแอดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สามตัวบนก็คือหนึ่งเก้าสองนะคะคูณด้วยสองตัวล่างเท่ากับ อ่า สามตัวบนนะคะสาม ตัวบน คูณสองตัวล่าง เท่ากับนะคะเท่ากับ อ่า หนึ่งสองสี่แปดศูนย์ คูณด้วย สองจุดสามสาม แล้วก็กดเท่ากับนะคะ คูณด้วย สองจุดสามสาม สองจุดสามสาม มาจากไหนก็คือเลขคงที่ที่แอดยกมานะคะ เท่ากับ สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ จุดทศนิยมนะคะหน้าจุดหลังจุดนะคะ หน้าจุดหลังจุดเราก็จะได้แปด สี่นะคะ หน้าจุดหลังจุดเราก็จะได้แปด สี่ เราก็บวกเพิ่มไปหนึ่งนะคะบวกเพิ่มไป อ่าบวกเพิ่ม แล้วก็บวกศูนย์อ่าบวกศูนย์คงที่นะคะ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ แอดต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วย แปดสี่ แล้วก็นับไปเลย แปดสี่ศูนย์ เริ่มจากศูนย์นะคะ แปดสี่ศูนย์ จนถึง แปดสี่เก้า นะคะ แปดสี่เก้า เราก็จะนำ อันนี้คือเขาเรียกว่าเลขลากนะคะ ลากจนถึง แปดสี่เก้า ลากมันจะ ถ้าลากเราจะได้เลขแบบไหนใช่ไหมคะ ถ้าลากเราจะได้เลขแบบไหนเราก็จะได้ แปดสี่ศูนย์ แปดสี่หนึ่ง เรานับเพิ่มไปแบบนี้นะคะ แปดสี่สอง แปดสี่สาม แปดสี่สี่ แปดสี่ห้า เราก็นำไปแทงหกกลับนะคะ แปดสี่หก แปดสี่เจ็ด แปดสี่แปด แปดสี่เก้า ถึงแปดสี่เก้านะคะ แปดสี่เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถึง แปดสี่เก้า นะคะ แปดสี่ศูนย์ ถึง แปดสี่เก้า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในการล่าสิบงวดของเรามันจะเข้ากี่งวดนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเข้างวดที่เท่าไหร่เนาะ แปดสี่สอง รอบที่สองมันมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เราไปหกกับประตูนะคะ อ่า รอบที่สองมา เราจะล่าจนสิบรอบก็ได้ บางคนเขาจะจิ้มไว้นะคะ เป็นสิบรอบนะคะ รอบนี้ไม่มา รอบนี้ไม่มา มาแปดสี่ศูนย์ เห็นไหมคะ อันนี้คือห้องเย็ดลอตโต้ห้านาทีนะคะ แต่ว่าสมาชิกจะนำไปใช้กับห้องอื่นก็ได้ทุกห้องนะคะ สูตรทุกสูตรเป็นแค่แนวทางนะคะ รอบนี้นะคะ แปดสี่หก ยังไม่ถึงสิบรอบเห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เห็นไหม สิบงวดเข้าไปแล้วสามงวดนะคะ ก็สมาชิกก็อย่าลืม อ่า กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน อี พี หน้านะคะ แอดก็จะพยายามหาสูตรมาลงให้สมาชิกได้ลองตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ